Tokyo Channel
Tokyo_family เอ้า
อะไร
สวัสดีครับเราอยู่กับช่อง
Tokyo_family
โจลี่ Channel นะคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
อากาศร้อนอากาศร้อน
อากาศร้อนแบบนี้
อากาศร้อนเนอะใช่
เราจะทำอะไรวันเนี้ย
เราจะไปขอพ่อเล่นน้ำ
ไปขอพ่อเล่นน้ำใช่ไหม
2,000 years later.
หาพ่อกัน
พ่อพ่อ
ครับ
แค่นี้ละพ่อ อยากเล่นน้ำอ่ะ
เล่นน้ำในลูกโควิดนะตอนนี้ นะ ตอนนี้มันโควิดนะอยากเล่นเหรอขวัญก็อยากเล่นเหรอ
ใช่ ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่
แล้วต้า
มันร้อนมากเลย
แล้ว
อยากเล่นไหม
ใช่
อยากเล่นเหมือนกันครับ
ไปงั้นเดี๋ยวพ่อพาไปขอรางวัลหน่อย
ไม่
ไป
Later.
เอาขวัญรีบ
รถรถรถ
ตา
รถ
เปิดประตูให้พ่อหน่อย เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ
ไป ขึ้นไปเลย
ประตูให้พ่อหน่อย
อ้าวแล้วพวกมา อ้าว
ร้อนมากเลยแบบนี้
ตอนนี้ไม่ต้อง ตัดต่อยาวไปเลย ไปเล่นที่ไหนทำยังไม่
พ่อไปเล่นที่ไหน
ฮะ
จะไปเล่นที่ไหนอะโควิดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพ่อพาไปพ่อมีที่
ใช่เหรอ
ส่วนตัวเลยไม่มีใครมายุ่งเลย ใช่ไหมโตเกียวอยากไปไหม
อยาก
พ่อจะพาไปเล่นน้ำแล้ววันนี้
พ่อจะพาไปเล่นน้ำ
ใช่ ขับรถ
แต่ที่จริงเล่นน้ำในบ้าน
เราต้อง
Uh.
เรียบร้อยถึงแล้วเด็กๆนี่เจ้าหอมเล่นน้ำถึงแล้ว
เย่
เอ้า
เนี่ย
นี่มันที่บ้านไม่ใช่เหรอ
นี่แหละที่บ้านนี่แหละเดี๋ยวพ่อจะพาไปทำสระน้ำไป ถึงแล้ว
ทำไมเนี่ย
แม่งไม่เล่นแม่งเล่นสระน้ำ
ไป ยาวเลย
เรารอให้น้ำเต็มกันเลยนะครับ
A few moments later.
ไปหมด ที่กองไหนอะ ที่กองไหนอะ บ้านกองไหนอะที่กองไหนอะ เอาน้ำวน โอ้ย
โอ้
ทุกคนระหว่างรอ น้ำเต็มเราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน นี่
กินข้าวอย่างกับนักมวยอ่ะ
เตี๋ยวไก่ อร่อย
ตรงไหน
โอเคค่ะเสร็จแล้วครับ แต่เราเต็มแล้วเกือบจะเต็มแล้วแต่ที่ไม่เต็ม ดูนะครับการของผมที่ผมว่ายน้ำมาตลอดทุกวันปีนะครับ
โอเค มากระโดดดิ โชว์โดดดิ โดดตรงเนี้ย มา
ตรงนี้เหรอ
หันมาโดดตรงนี้ โดดเข้าไปในสระ เดี๋ยวให้พี่อันนี้ก่อน 3 2 1กระโดด เจ๋งอ่ะ มาปิดคลิปเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับช่อง Tokyo_family นะคะบ๊ายบาย